รวมซีรีส์น่าดูของอีซึงกิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Rjarngame Channel วันนี้ขอเสนอซีรีส์น่าดูของอีซึงกิ จะมีเรื่องใดกันบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ 1. Mouse นักล่ามนุษย์ เป็นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่กล่าวขานกันในนามของนักล่าหัว ที่ก่อเหตุฆาตกรรมโหดเหี้ยมอย่างต่อเนื่องมานานหลายปี
โดยหลังจากลงมือฆาตกรรม ฆาตกรจะล่าไปเพียงแค่ศีรษะเท่านั้น
จนทำให้คนทั้งประเทศถึงกับหวาดผวาเป็นอย่างมาก จองบารึมรับบทโดยอีซึงกิ มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นหมอ แต่ต้องมารับบทเป็นตำรวจมือใหม่ เหตุเพราะต้องการที่จะแก้แค้นให้กับครอบครัวที่ถูกฆ่า และในวันหนึ่ง เขาก็ได้เข้าไปพัวพันกับฆาตกรต่อเนื่องแสนโรคจิต ทำให้ความทรงจำบางอย่างของเขาที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ค่อยๆผุดขึ้นมาทีเล็กทีน้อย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก จนเขาคิดว่าตัวเขาเองนั้น อาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่หลายๆคนหวาดกลัวอยู่ก็เป็นได้ จองบารึมนั้นได้เป็นคู่หูกับโกโมจิ ซึ่งรับบทโดยอีจีฮุน ในการสืบหาตัวฆาตกร เพราะเขานั้นก็มีสิ่งฝังใจบางอย่างเก็บซ่อนเอาไว้กับฆาตกรเช่นกัน ทั้งสองจึงช่วยกันสืบสาวราวเรื่องทั้งหมดด้วยกันเรื่อยมา Mouse เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดความโรคจิต ความดิบเถื่อน ความโหดเหี้ยม และความบ้าคลั่งได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่ง การแสดงของฆาตกรที่วางแผนไว้เป็นอย่างดีทำให้เราได้รู้สึกถึงความตื่นเต้น ความสยองขวัญ และยังน่าติดตามอีกด้วย โดยเฉพาะฉากแอคชั่นทั้งหลายที่มีมาให้อย่างจุใจกันเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วตัวละครเหล่านี้จะสามารถคลี่คลายคดีของเรื่องทั้งหมดได้อย่างไร พระเอกจะกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องจริงหรือไม่ และเขาจะรับมือกับมันได้อย่างไร ติดตามต่อได้ใน Mouse นักล่ามนุษย์ 2. วากาบอน เจาะแผนลับเครือข่ายนรก สตันแมนนามว่าชากันดอน รับบทโดยอีซึงกิ ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมเครื่องบินตก ที่มีหลานชายคนเดียวของเขานั่งไปด้วย และมาลงท้ายด้วยการพบเจอกับเรื่องอื้อฉาว เกี่ยวกับการคอร์รัปชันระดับชาติ แถมมีเครือข่ายโยงใหญ่ไปยังองค์กรระดับโลกอีกด้วย ในขณะเดียวกัน โกแฮริ รับบทโดยแบซูจี ลูกสาวคนโตของทหารเรือผู้ล่วงลับ ได้ตัดสินใจทำงานในหน่วยความมั่นคงแห่งชาติ หรือ NIS ในฐานะหน่วยสืบราชการลับประจำต่างประเทศ เพื่อที่จะได้เลี้ยงดูแม่และพี่น้องของเธอ แม้แฮริฝันที่จะได้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐแบบธรรมดาธรรมดาก็ตาม แต่ความฝันนั้นก็ถูกทำลายลง เมื่อเธอบังเอิญได้พบกับชากันดอน ที่กำลังตามหาความจริงในคดีเครื่องบินตก จึงนำพาให้ทั้งคู่นั้นต้องระเหเร่ร่อนข้ามประเทศ ทั้งยังต้องคอยหนีคนตามฆ่า รวมไปถึงต้องค้นหาผู้บงการอยู่เบื้องหลังในหลายประเทศอย่างเกาหลี โปรตุเกส และโมร็อกโกอีกด้วย ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรื่องวากาบอน ซึ่งแปลว่าคนพเนจร 3. A Korean Odyssey หรือฮวายุกิ ตำนานสยิวฉบับเกาหลี ฮวายุกิ รักวุ่นทะลุพิภพเรื่องนี้ ได้มีการดัดแปลงมาจากเรื่องไซอิ๋วโดยนำมาประยุกต์ให้เข้ากับแบบฉบับของเกาหลี แต่ยังคงตัวละครหลักๆเอาไว้ เช่น พระถังซัมจั๋ง ซึ่งได้ชื่อใหม่ว่าซัมจั๋ง ซุนหงอคงที่ได้ชื่อใหม่ว่าซอนโอกง รวมไปถึงตือโป้ยไก่ และเจ้ากระทิง และยังมีการปราบวิญญาณชั่วร้ายและปีศาจ แต่ก็ได้เพิ่มพล็อตเพิ่มเติมในเรื่องของความรักเข้ามาอีกด้วย จินซอนมีหรือซัมจั๋ง รับบทโดยโอนอนซอ เด็กสาวผู้มีพลังวิเศษในการมองเห็นเหล่าภูตผีปีศาจ จึงทำให้เธอนั้นได้พบกับเรื่องราวแปลกประหลาดมากมาย เธอมักจะถูกเพื่อนของเธอรังเกียจและกลั่นแกล้งอยู่เสมอ และเธอก็มักจะชอบถือร่มคันวิเศษคู่ใจไว้กับตัว ก็เพื่อป้องกันการรังควานจากเหล่าภูตผีปีศาจทั้งหลาย ต่อมาเธอได้พบกับอูฮวีซอน รับบทโดยชาซึงวอน เขาได้หลอกให้เธอเข้าไปในบ้านที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อขโมยพัดเหล็กของเจ้าหญิงพัดเหล็ก แต่เมื่อเธอได้เข้าไปแล้ว เธอก็ได้พบกับซนโอกง รับบทโดยอีซึงกิ เทพวานอน ซึ่งถูกสวรรค์กักขังเอาไว้ เขาต้องการให้เธอช่วยปลดปล่อยตัวเขาออกจากพันธนาการทั้ง 5 ที่กักขังเขาไว้ โดยยอมทำสัญญากับเธอว่าจะช่วยปกป้องเธอจากภูตผีปีศาจทุกครั้ง เพียงแค่เธอเรียกชื่อของเขา แต่เมื่อเธอได้ปลดปล่อยเขาให้พ้นจากพันธนาการ เธอกลับถูกเขาขโมยความทรงจำของเธอไป ซึ่งมันทำให้เธอนั้นไม่สามารถจดจำชื่อของเขาได้ และเมื่อเขาจากไป นั่นจึงทำให้จินซอนมีได้รับบทลงโทษจากสวรรค์ โดยให้เธอนั้นเป็นซัมจั๋ง เธอจะมีเลือดเนื้อที่มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเหมือนดอกบัว เป็นเหมือนยาวิเศษที่ทำให้เหล่าภูตผีปีศาจตนใดก็ตาม ที่ได้ลิ้มลองรสเลือดของเธอแล้ว จะทำให้มีพลังมหาศาล ทำให้เธอตกเป็นที่จับจ้องของภูตผีปีศาจเป็นอย่างมาก เรื่องราวต่อจากนี้จะวุ่นวายขนาดไหน ติดตามต่อได้ใน A Korean Odyssey ฮวายุกิ ตำนานสยิวฉบับเกาหลี 4. The King Two Heart รักยิ่งใหญ่หัวใจเพื่อเธอ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นการสมมติฉากหลังให้เป็นประเทศเกาหลีใต้ ที่มีการปกครองระบบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ องค์ชายอีแจฮานำแสดงโดยอีซึงกิ ถูกพี่ชายที่เป็นกษัตริย์บังคับให้เข้าร่วมการแข่งขัน WOC หรือการแข่งขันเจ้าที่ระดับโลก ซึ่งก็ทำให้เขาได้พบกับคิมฮังอานำแสดงโดยฮาจีวอน ครูฝึกหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดของประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งตอนแรกนั้นทั้งคู่ไม่ค่อยจะลงรอยกันมากนัก แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ตกหลุมรักกัน ทว่าเหมือนโชคชะตาไม่เข้าข้าง เมื่อทั้งสองต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก เหตุเพราะกษัตริย์ที่เป็นพี่ชายขององค์ชายอีแจฮาเกิดสิ้นพระชนม์กระทันหัน งานนี้คิมฮังอากลายเป็นผู้ต้องสงสัยโดยทันที เพียงเพราะเธอเป็นคนของประเทศเกาหลีเหนือ เมื่อถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เลือกระหว่างความรักกับบ้านเมืองของตนเอง ในการเผชิญหน้ากันระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เขาจะตัดสินใจอย่างไร ติดตามต่อได้ใน The King Two Heart รักยิ่งใหญ่หัวใจเพื่อเธอ 5. Goo Family Book คังชิคัมภีร์ตระกูลจิ้งจอก คังชิรับบทโดยอีซึงกิ เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่กำเนิด เหตุเพราะถูกแม่แท้ๆทอดทิ้ง เพราะได้รู้ความจริงที่ว่า พ่อคังชินั้นเป็นกุมิโฮปีศาจจิ้งจอกเก้าหางแสนอันตราย จึงกลัวว่าลูกของตนเองนั้นจะกลายเป็นปีศาจร้ายเหมือนพ่อของคังชิ จึงได้ทอดทิ้งคังชิไป แต่แท้จริงแล้วพ่อคังชินั้นเป็นกุมิโฮเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ป่าบำเพ็ญเพียรเป็นคนดีมาหลายร้อยปี พอได้เจอและรักกับแม่คังชิก็คิดจะตามหาสมุดประจำตระกูลกู เพื่อที่จะได้มีชีวิตอย่างมนุษย์ปกติทั่วไป แม่คังชิเป็นลูกสาวของขุนนางที่ถูกใส่ร้าย จนถูกจับให้เป็นนางกีแสงอยู่ในหอนางลม สุดท้ายแล้วจึงได้หนีออกมาจากหอนางลม โดยได้พ่อคังชิช่วยเอาไว้ ส่วนวิธีที่จะทำให้พ่อคังชิกลายมาเป็นคนได้คือต้องไม่ฆ่าคนให้ได้ครบ100 วัน พ่อคังชินั้นเกือบทำได้สำเร็จแล้ว แต่แม่คังชิโดนจับไปเสียก่อน พ่อคังชิจึงต้องตามไปช่วย และเพื่อที่จะทำให้ช่วยได้สำเร็จ พ่อคังชิจำเป็นต้องกลายร่างเป็นกุมิโฮต่อหน้าแม่คังชิ แม่คังชิเห็นอย่างนั้นก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก และได้หลบหนีจากพ่อคังชิไป แต่หารู้ไม่ว่าแม่คังชินั้นได้ตั้งท้องเสียแล้ว แต่ไม่อาจทำใจทำร้ายลูกแท้ๆได้ลง จึงทำได้เพียงทิ้งลูกไว้ในป่า แต่ยังโชคดีเพราะมีคนมาพบเห็นเข้า จึงนำคังชิไปฝากให้กับพ่อค้าคนหนึ่งเลี้ยงดู พ่อค้าเป็นเจ้าของโรงแรมมีคุณธรรม เลี้ยงคังชิให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดี เมื่อคังชิอายุจะครบ 20 ปี พ่อค้าโดนใส่ร้ายและโดนฆ่าตายต่อหน้าคังชิ โรงแรมโดนยึดไปเป็นของโจกวนอุงขุนนางชั่วร้ายที่เคยทำลายครอบครัวแม่คังชิมาแล้ว คังชิได้รับความช่วยเหลือจากโรงเรียนสอนวิทยายุทธที่มีพ่อของโยวุนนำแสดงโดยแพซูจี ซึ่งเป็นนางเอกเป็นอาจารย์อยู่ เรื่องราวจะวุ่นวายขนาดไหน คังชิจะแก้แค้นได้สำเร็จหรือไม่ ติดตามต่อได้ใน Goo Family Book คังชิคัมภีร์ตระกูลจิ้งจอก 6. My Girlfriend is a Gumiho แฟนผมเป็นจิ้งจอกครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีแก่นสารอะไรในชีวิต เขาคนนั้นก็คือชาแทอุงนำแสดงโดยลีซึงกิ จนปู่ของเขานั้นทนไม่ไหว หาทางที่จะให้เขาปรับปรุงตัว แต่เขาก็หนีไปก่อนระหว่างทางทำให้หลงทางไปที่วิหารแห่งหนึ่ง ซึ่งกุมิโฮถูกกักขังไว้ที่นั่น เขาพยายามติดต่อหาปู่ แต่เสียงปลายสายกลับกลายเป็นเสียงของหญิงสาว เสียงในโทรศัพท์นั้นสั่งให้เขาเข้าไปในศาลเจ้า และให้วาดหางเก้าหางลงในรูปสุนัขจิ้งจอกทำให้จิ้งจอกในรูปวาดนั้นหายไป และกลายร่างเป็นกุมิโฮสาวน้อย โดย 500 ปีก่อนนั้นกุมิโฮจิ้งจอกเก้าหาง รับโดยชิมินอา มีความปรารถนาอยากจะเป็นมนุษย์ เธอมีความงามที่ชวนให้ชายหนุ่มที่ได้พบเห็นหลงไหล จนไม่เป็นอันทำอะไร เพียงไม่นานก็มีข่าวลือว่า ถ้าเธอกินตับผู้ชายครบ 100 คน เธอจะกลายเป็นมนุษย์พวกผู้หญิงในหมู่บ้าน จึงไปขอความช่วยเหลือจากคุณยายสาม คุณยายสามได้ตัดหางทั้งเก้าของเธอออก และได้กักขังเธอไว้ในรูปภาพนานกว่า 500 ปี นั่นหมายถึงชาเทอุงก็ได้บังเอิญไปปล่อยกุมิโฮปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่โดนกักขังมานานกว่า 500 ปี โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าปีศาจกุมิโฮตนนี้ ก็อยู่ในรูปของหญิงสาวสวยที่แสนจะงดงาม กุมิโฮก็ได้เข้าช่วยเหลือชาเทอุงในตอนที่ชาเทอุงนั้นได้พลัดตกลงจากเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส โดยได้ให้ลูกแก้วไว้ในตัวของชาเทอุงทำให้เขารอดตาย และหลังจากนั้นกุมิโฮก็ได้ติดตามชาเทอุงไปทุกหนทุกแห่ง จนเกิดการเข้าใจผิดว่าทั้งสองนั้นเป็นแฟนกัน สร้างความอิจฉาตาร้อนแก่บรรดาชายหนุ่มทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม ชาเทอุงต้องคอยหวาดระแวงว่ากุมิโฮปีศาจจิ้งจอกเก้าหางตนนี้จะเผลอกินตับของตนเองเมื่อไหร่ แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ชาเทอุงยิ่งเริ่มจะหวั่นไหวกับกุมิโฮปีศาจจิ้งจอกเก้าหางแสนสวยมากขึ้นทุกวันทุกวัน จนสุดท้าย ชาเทอุงก็ได้ยอมรับว่าแฟนผมเป็นจิ้งจอกครับ 7.
You are surrounded.
สายลับน้องใหม่สไตล์กังนัม
You are surrounded.
เป็นเรื่องราวของหน่วยสืบสวนในสถานีตำรวจกังนัมที่มีนักสืบน้องใหม่ 4 คน ได้แก่ 1. อึนแดกู รับบทโดยอีซึงกิ พระเอกที่มีนิสัยขี้งอน ชอบใช้วาจาทิ่มแทงจิตใจ เป็นตำรวจหน้าใหม่ที่มีเสน่ห์และมีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม 2. ออซูซอน รับบทโดยโกอารา ตำรวจหญิงเพียงคนเดียวที่มีใจรักในการทำงานราชการมากกว่าการสืบสวน และเป็นตำรวจหญิงที่มีเสน่ห์และความอึดในเวลาเดียวกัน 3. พักแทอิน และ 4. ชีกุก โดยทั้ง 4 คนจะต้องมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสถานีตำรวจกังนัมภายใต้การดูแลของซอพันซอก รับบทโดยซาซึงวอน หัวหน้าทีมของหน่วยปราบปรามอาชญากรรมผู้แข็งแกร่งที่เป็นนักสืบยอดเยี่ยมสมคำร่ำลือ เขาต้องคอยดูแลตำรวจสายสืบหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียง 1 ปี ทั้ง 4 คนนี้ไม่เคยฝันอยากจะเป็นตำรวจสายสืบเลยแม้แต่คนเดียว ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลที่ต้องเข้ามาเป็นตำรวจ แต่หน้าที่ของทุกคนก็คือจะต้องคลี่คลายคดีต่างๆในสถานีนี้เพื่อให้ซอพันซอกหัวหน้าทีมยอมรับให้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ปริศนาการตายจะสามารถคลี่คลายได้หรือไม่ ติดตามต่อได้ใน
You are surrounded.
สายลับน้องใหม่สไตล์กังนัม และทั้งหมดนี้ก็คือซีรีส์น่าดูของอีซึงกิที่คุณไม่ควรพลาด หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Rjarngame Channel ทำคลิปอื่นต่อไป ขอบคุณครับ